รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
ฉันสงสัยว่าจะมีใครบ้างที่อธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันว่าวันนี้ลูกจะทำอะไรเพื่อพระองค์ได้บ้าง ลูกจะเป็นพระพรกับใครได้บ้าง ลูกจะช่วยใครได้บ้าง ขอทรงสำแดงให้ลูกรู้ ลูกอยากจะรับใช้พระองค์ วันนี้ฉันจะมาสอนคุณในเรื่องการพัฒนาลักษณะนิสัยของพระเจ้า มีใครอยากจะเติบโตและเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้นบ้าง การเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ไม่นานมานี้ฉันรู้สึกว่าพระเจ้าได้ให้คำจำกัดความสั้นๆว่าการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณคืออะไร ฉันมั่นใจว่ามันมีมากกว่าแค่ประโยคนี้ แต่ฉันชอบประโยคนี้ ฉันอยากให้คุณลองคิดดู การเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณคือการถามว่าคุณจะทำอะไรเพื่อพระองค์ได้บ้าง ไม่ใช่ขอให้พระองค์ทำเพื่อคุณอย่างเดียว ฉันสงสัยว่าจะมีใครบ้างที่อธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันว่าวันนี้ลูกจะทำอะไรเพื่อพระองค์ได้บ้าง ลูกจะเป็นพระพรกับใครได้บ้าง ลูกจะช่วยใครได้บ้าง ขอทรงสำแดงให้ลูกรู้ ลูกอยากจะรับใช้พระองค์ ฉันเริ่มอธิษฐานแบบนี้ทุกวัน น่าจะ 3-4 ปีมาแล้ว มันน่าประหลาดใจถ้าคุณลองรับฟังคนอื่น คือถ้าคุณสร้างนิสัยในการรับฟังคนอื่น พวกเขาจะบอกคุณว่าเขาต้องการอะไร เจ็บปวดเรื่องอะไร และพวกเขาอยากจะได้อะไร นึกออกไหม ไม่จำเป็นว่าคนนั้นจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากคุณถึงจะให้อะไรเขา หลายคนแค่อยากจะได้พระพร พวกเขาอาจจะมีเงินมากกว่าคุณด้วยซ้ำ แต่ยังไงพวกเขาก็ยังอยากจะได้พระพร การให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เรื่องหนึ่งที่คุณกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นได้ ฉันหมายถึงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าคุณอยากมีความสุขในชีวิตของคุณ ก็จงเป็นผู้ให้ อย่าเอาแต่ให้เฉพาะช่วงถวายทรัพย์เท่านั้น แต่จงใช้ชีวิตเป็นผู้ให้ ทำให้มันเป็นชีวิตของคุณ ฉันอยากพูดอีกครั้งหนึ่ง อย่าเอาแต่ขอให้พระเจ้าทำให้คุณอย่างเดียว อันที่จริงคุณสามารถฝึกเป็นผู้ให้ได้โดยที่คุณจะไม่รู้สึกอะไรเลย พระเจ้ารู้ว่าคุณต้องการอะไรก่อนที่คุณจะทูลพระองค์ คุณอาจจะทูลพระเจ้าได้ถ้าต้องการ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเอาแต่พูดเรื่องนี้และไม่ทำอะไรเลย เอาแต่ทูลพระเจ้าซ้ำๆอยู่อย่างนั้นว่าคุณอยากให้พระองค์ทำอะไรให้กับคุณ แทนที่คุณจะทำอย่างนั้น ให้คุณถามพระเจ้าทุกวันว่า คุณทำอะไรเพื่อพระเจ้าได้บ้าง แล้วดูว่าชีวิตของคุณ เปลี่ยนไปยังไงบ้างฉันเชื่อจริงๆว่าเมื่อเราเข้าสู่วงจรที่สมบูรณ์ นั่นคือการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง มันคือการเลิกคิดถึงแต่ตัวเอง แล้วเรียนรู้ตามที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าเองไม่ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ด้วยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าและข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ในพระองค์พระองค์เคลื่อนไหวและครอบครองข้าหรือตอนที่เขาบอกว่าข้าพเจ้าตายทุกวัน เขาไม่ได้หมายถึงว่า ร่างกายของเขาตายทุกวันเขาหมายถึงเขาตายต่อตัวเอง ทุกๆวัน คุณรู้ไหมว่าความเห็นแก่ตัวมีอยู่กับเราทุกคนตั้งแต่เกิด และถ้าคุณไม่เชื่อว่าเราเห็นแก่ตัวคุณก็ลองไปดู เด็กแรกเกิดซึ่งมันใช้เวลาไม่นานหรอกพวกเขาจะบอกคุณว่าพวกเขาไม่ชอบที่คุณจะไม่ให้ในสิ่งที่พวกเขาอยากได้ อาเมนไหม เรามีหลานชายคนหนึ่งจะอายุครบ4 ขวบเดือนกรกฎานี้ เขามีบุคลิกค่อนข้างชัดเจนเขาจะใจร้อนนิดหน่อย และประมาณ1 เดือนหรือ6 อาทิตย์ที่แล้วตอนนั้นเขาหงุดหงิดอารมณ์เสีย ผมจะโมโหทุกครั้งที่ผมไม่ได้อย่างที่ผมอยากได้ แล้ว เขาไปซื้อของข้างนอกกับแม่ของเขาแล้ววันนั้นเขาก็ทำตัวไม่น่ารักเท่าไหร่แล้วเธอก็บอกว่าบรอนดี้เราจะต้องอธิษฐาน เรื่องพฤติกรรมของลูก แล้วเธอก็ใช้แขนกอดเขาไว้เธอเป็นแม่ที่ดีมากเธอกอดเขาไว้แล้วก็อธิษฐานว่า พระเจ้าเราขอให้พระองค์ช่วยในวันนี้ให้บรอนดี้เป็นเด็กที่น่ารัก ขอพระองค์ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นอย่าให้เขาหงุดหงิดเลย โปรดช่วยเขา ให้เขายิ้ม แล้วฟังสิ่งที่ข้าพระองค์บอก คุณรู้ไหมหลังอธิษฐานจบแล้ว เธอก็พูดว่าอาเมนส่วนเขาตอบว่าไม่อาเมน เขาไม่เห็นด้วยกับคำอธิษฐานนั้น <laughs> ฉันคิดว่าบางครั้งเวลาพระเจ้าตรัสบางอย่างกับเราเราทำแบบนั้นด้วยเหมือนกันไม่อาเมน เพราะว่าอาเมนหมายความว่าใช่แล้วขอให้เป็นไปอย่างนั้น แต่เขาไม่เห็นด้วยกับคำอธิษฐานนั้น นั่นเป็นทารกฝ่ายวิญญาณ น่าเศร้าที่บางคนเป็นคริสเตียนมานานถึง30 ปีแต่ก็ยังเป็นคริสเตียนที่เป็นทารกอยู่ หลังจากที่เราบังเกิดใหม่สิ่งต่อไปที่ควรจะเกิดขึ้นก็คือเราควรเติบโตขึ้น ในพระคริสต์ ซึ่งมันมีกระบวนการเป็นกระบวนการที่ดำเนินไปตลอดชีวิตของเราเราไม่มีวันหยุดเติบโต พระเจ้าไม่เคยเลิกเปิดเผยวิธี ที่เราจะพัฒนาตัวเอง ฉันขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่ทิ้งฉันไว้ลำพังหรือปล่อยฉันไว้แบบนั้นแต่พระองค์คอยสะกิดฉันและบอกวิธีต่างๆที่ฉันจะเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น อาเมนไหม เอาล่ะอาจารย์เปาโลกำลังตักเตือนผู้เชื่อในเมืองโครินธ์ พวกเขาบังเกิดใหม่แล้ว ได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว พวกเขารับของประทานฝ่ายวิญญาณพร้อมแล้ว แต่คุณอย่าลืมว่าของประทานเป็นสิ่งที่ให้เปล่า คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเพื่อให้ได้มันมา แต่การที่คุณมีของประทานฝ่ายวิญญาณไม่ได้แปลว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ อาเมนไหม และ เขายังบอกกับผู้เชื่อที่นั่นใน1โครินธ์บทที่3ข้อ 1-3 ว่า พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่อาจจะพูดกับท่านเหมือนพูดกับพวกที่อยู่ในฝ่ายวิญญาณ แต่ต้องพูดเหมือนพวกที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังผู้ที่ถูกกิเลสฝ่ายเนื้อหนังครอบงำอยู่ เหมือนกับพวกที่เป็นทารกที่ยังพูดไม่ได้ในพระคริสต์ที่ยังไม่สามารถพูดได้เอาล่ะ ฉันยกมาจาก พระคัมภีร์ฉบับขยายความ ฉันชอบใช้ฉบับนี้ตลอด ที่ฉันชอบก็เพราะว่า ฉันไม่อ่านหรือไม่เข้าใจภาษากรีก แต่ในพระคัมภีร์ฉบับขยายความจะอธิบายคำภาษากรีก แล้วให้ความหมายมากกว่าพระคัมภีร์ฉบับอื่นนิดหน่อย ตรงนี้เขาบอกว่ายังพูดไม่ได้และมันหมายความว่ายังไงแน่นอนพวกเขาพูดได้หมดแล้ว เขาหมายความว่าพวกเขาไม่รู้วิธีพูดสิ่งที่ควรจะพูด คุณรู้ไหม ถ้าคุณลองฟังคนคนหนึ่งให้ดี ก่อนอื่นเลยถ้าคุณลองฟังใครพูดคุณไม่ต้องใช้เวลานานเลยคุณจะรู้ว่าเขาเป็นคริสเตียนหรือเปล่า และถ้าคุณฟังคริสเตียนพูดมันก็ใช้เวลาไม่นานคุณก็จะประเมินได้เลยว่าเขาเติบโตฝ่ายวิญญาณระดับไหน เวลาที่พูดถึงการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ถ้าเขาเอาแต่พูดเรื่องของตัวเอง เขาก็เป็นคนเห็นแก่ตัว ถ้าพวกเขารับคำตักเตือนไม่ได้ พวกเขาก็เป็นคนเย่อหยิ่ง มันใช้เวลาไม่นานเลย อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าพูดกับท่าน เหมือนพูดกับผู้ใหญ่ไม่ได้ เขาบอกว่าข้าพเจ้าเลี้ยงพวกท่านด้วยน้ำนมไม่ใช่ด้วยอาหารแข็ง เพราะว่าเมื่อก่อนท่านไม่สามารถรับและไม่พร้อมสำหรับสิ่งนั้นและเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังคงไม่สามารถรับได้ ยังไม่พร้อมสำหรับสิ่งนั้น แล้วนมกับอาหารแข็ง ต่างกันยังไงเราให้ทารกดื่มนมก่อนใช่ไหม และ จากนั้น ค่อยๆเปลี่ยนอาหาร มาเป็นอาหารแข็ง ซึ่ง คำสอนที่เป็นน้ำนมก็คือ คำสอนที่คริสเตียนทารกสามารถรับได้ จะเป็นพวกเรื่องพระเจ้าทำอะไรเพื่อฉันได้บ้าง พระองค์รักฉันมากแค่ไหน ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหน ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นเรื่องที่ดีถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี มันเป็นการดึงคนเข้ามาบางคนก็เพิ่งจะได้รับความรอด ก็ไม่จำเป็นต้องรับเรื่องหนักๆตั้งแต่แรกพวกเขาต้องสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าก่อนและรู้ว่าพระเจ้าทรงรักเขาและอยากจะทำอะไรมากมายเพื่อเขาและพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐาน แต่ถ้านั่นเป็นอย่างเดียวที่พวกเขารับได้ พวกเขาก็ไม่มีทางเติบโตฉันเรียกว่า คำเทศนาที่เป็นของหวาน ทุกคนชอบของหวาน แต่เราทุกคนก็รู้ว่าถ้าเราเอาแต่กินของหวานอย่างเดียว คุณจะมีชีวิตอยู่ไม่นานแน่หรือคุณอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง คำสอนที่เป็นอาหารแข็งก็คือ คำสอนเรื่องหนักๆเป็นคำสอนที่ตักเตือนพฤติกรรมบางอย่าง เป็นคำสอนที่ ถ้าคุณรับเอาไว้ ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลง มันเป็นคำสอนที่ทำให้คุณนั่งไม่ติดเก้าอี้และทำให้คุณอยากจะวิ่งออกไปจากห้องประชุม แล้วก็คิดว่าคุณจะไม่กลับมาอีก แต่ถ้าไม่มีคำสอนแบบนี้คุณก็จะไม่เติบโต ดังนั้นเราต้องการทั้งคู่ถ้าคุณเคยได้ยินแต่คำสอนแบบนั้น คุณอาจจะรู้สึกเหมือนถูกตีอยู่ฝ่ายเดียว ฉะนั้นฉันก็เลยพยายามจัดสมดุลระหว่างอาหารแข็งกับของหวาน แต่วันนี้เราจะมารับอาหารแข็งกัน ฉะนั้นฉันก็เลยหวังว่าคุณจะ อาทิตย์นี้คุณอาจจะไปหาของหวานจากที่อื่นแทน แต่ ฉันคิดว่าถ้าคุณกล้าพอที่จะใช้เวลาในคืนวันศุกร์มาที่นี่ส่วนฉันเองก็บินมาจากเมืองเซนต์หลุยส์ ถ้าอย่างนั้นฉันก็น่าจะเสิร์ฟอาหารแข็งสักหน่อย ดูว่าคุณจะรับไหวไหม ข้อ 3 เพราะว่าท่านทั้งหลายยังไม่ได้อยู่ฝ่ายวิญญาณแต่ยังมีธรรมชาติของเนื้อหนังอยู่ เพราะว่าท่านยังอยู่ใต้การควบคุมจากแรงกระตุ้นภายนอกมีใครที่เคยเจอแรงกระตุ้นภายนอกบ้าง เห็นไหมทารกฝ่ายวิญญาณจะประพฤติตัวตามแรงกระตุ้นภายนอก แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจะควบคุมตัวเองได้ พวกเขาจะไม่เอาแต่ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำอย่างเดียวพวกเขาจะทำตามที่พวกเขาเชื่อว่าพระเยซูจะทำ เมื่อเจอสถานการณ์เดียวกัน อาเมนไหม ยิ่งคุณโตขึ้นมากเท่าไหร่คุณก็จะทำได้มากขึ้นเท่านั้น จนในที่สุดคุณจะมาถึงจุดที่คุณจะทำเหมือนพระเยซูตลอดเวลา เพราะเมื่อยังอิจฉากันริษยา และขัดเคืองใจกัน ก็คือการทะเลาะเบาะแว้งขัดใจกัน และแตกแยกซึ่งหมายถึงการแตกหัก พวกท่านไม่ได้อยู่ในฝ่ายวิญญาณ แต่อยู่ในฝ่ายเนื้อหนังและประพฤติตัวอย่างคนทั่วไปที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่หรือ ฉะนั้นเปาโลกำลังบอกว่าข้าพเจ้าบอกได้ว่าท่านยังไม่เป็นผู้ใหญ่เพราะท่านยังอิจฉาซึ่งกันและกัน โอ้ยเราไม่มีเรื่องแบบนี้ในโบสถ์หรอกจริงไหม คุณอิจฉาซึ่งกันและกัน คุณแตกแยก คุณโมโห คุณไม่ให้อภัย สิ่งเหล่านี้ต้องไม่มี คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกอยากให้อภัยเขาก่อนที่คุณจะให้อภัยเขา ซึ่งมีครึ่งหนึ่งที่เป็นแบบนั้นแต่อีกครึ่งหนึ่ง การไม่ให้อภัยเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่ในคริสตจักร ซาตานครอบครองชีวิตของผู้ที่ยังไม่เชื่อผ่านทางการไม่ให้อภัยมากกว่าเรื่องอะไรทั้งหมด ถ้าคุณยังมีการไม่ให้อภัยอยู่ในจิตใจของคุณ พระคัมภีร์บอกว่า ถ้าคุณไม่ให้อภัยคนอื่น พระเจ้าก็จะไม่ให้อภัยคุณเหมือนกัน มันเป็นการสร้างความขัดแย้งระหว่างคุณกับพระเจ้า ฉันมักจะพูดเรื่องการไม่ให้อภัยแทบทุกครั้งที่ฉันได้เทศนา เพราะ ฉันรู้ว่ามันมีผลกับชีวิตของฉันยังไงตอนที่ฉันยังไม่ให้อภัย และฉันรู้ดีว่า มันดีมากแค่ไหนเวลาที่เราให้อภัยคนอื่นได้ทันที อเมนไหม เวลามีใครมาทำให้คุณเจ็บ ยิ่งคุณให้อภัยเขาเร็วเท่าไหร่มันก็จะง่ายขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณปล่อยเวลาผ่านไปนานแค่ไหนมันก็จะฝังรากลึกมากขึ้นเท่านั้น มันไม่จำเป็นว่าพวกเขาต้องสมควรได้รับการอภัยจากคุณ บางทีอาจจะไม่ต้องการเลยด้วยซ้ำบอกตามตรงเลยว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อพวกเขาแต่คุณกำลังทำเพื่อตัวเอง เพราะว่าคุณอาจจะกำลังโกรธใครบางคนอยู่ในขณะที่เขาออกไปมีความสุข โดยที่เขาไม่สนใจเลยว่าคุณกำลังไม่พอใจเขาอยู่ มันเป็นแค่ความรู้สึกที่เจ็บ แล้วถ้าคุณจะเป็นบุรุษหรือสตรีที่เป็นผู้ใหญ่ในพระเจ้า เราจะไม่ใช้ชีวิตไปตามความรู้สึกอย่างเดียว เราจะมีความรู้สึกเสมอ แต่เราจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นมาควบคุมหรือบงการเรา เราต้องคอยสังเกตมันให้ดีว่ามันคืออะไร และบอกมันว่าฉันไม่สนว่าฉันจะรู้สึกยังไง ฉันก็ยังจะทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป ฉันจะสอนเรื่องนี้อีกหลายตอนและหวังว่าเรื่องนี้จะฝังเข้าไปในความคิดของคุณ ทุกครั้งที่คุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างคุณรู้ไหมว่ามันมีทางที่ถูกกับทางที่ผิด ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับคุณเองว่า คุณจะเลือกทางไหน อาเมนไหม มีใครรู้บ้างว่าการนินทาคนอื่นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง โอเคยกมือไว้ค่ะ และมีใครบ้างที่ยังทำอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องทำเลยไม่มีใครบังคับให้คุณทำคุณเลือกทำเอง เราต้องเริ่มเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง ฉันจะเทศนาให้ตัวเองฟังสักหน่อยมีใครรู้บ้างว่าการตัดสินคนอื่นเป็นเรื่องที่ผิด และมีใครยังทำอยู่บ้าง อาทิตย์นี้ฉันค่อนข้างชอบตัดสินคนอื่น รู้ไหมบางครั้งเราก็เริ่มจากเล็กๆแล้วก็ทำไปเรื่อยๆบางครั้งเราก็ต้องโดนพระเจ้าตีสอนบ้างเพื่อจะกลับไปทำตัวดีๆ คุณรู้ไหมจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเราอย่าไปวุ่นวายเรื่องของคนอื่นเลย เราไม่ได้โง่เราตัดสินความบาปได้เราดูออกว่าเมื่อไหร่ที่คนคนนั้นทำบาปแต่เราไม่รู้หัวใจของเขา เราไม่รู้ว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างเราไม่รู้ว่าเขาต้องเผชิญกับอะไรมาหรือเข้ามาจากไหน ทีนี้ การที่จะเปลี่ยนแปลงได้เราต้องถูกอบรมสั่งสอนก่อน พระเจ้าให้พระวจนะของพระองค์กับเราพระองค์ทรงพอพระทัยเวลาที่เราเชื่อฟังมีใครเคยพูดกับลูกๆบ้างว่าถ้าลูกฟังแม่ลูกก็ไม่ต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้หรอก ถ้าลูกเชื่อฟังแม่แม่ก็คงไม่ต้องมา ยึดมือถือของลูกหรอก ถ้าลูกเชื่อฟังแม่ลูกก็ไม่ต้องถูกกักบริเวณ พระเจ้าก็อยากให้เราเชื่อฟังพระองค์เหมือนกัน แต่เราไม่ฟังพระองค์ก็เลยต้องแตะต้องสถานการณ์ของเรา แต่ก็เพื่อตัวเราเอง ฮีบรูบทที่5ข้อ13เพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้น เรากลับไปที่เรื่องนม ยังไม่เข้าใจ ไม่มีประสบการณ์และทักษะในเรื่องความชอบธรรม แล้วทำไมหลายคนยังต้องการกินแต่นม แต่ก็ยังไม่ยอมกินอาหารแข็ง เพราะอาหารแข็งเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ แล้วคุณจะรับมือไม่ได้ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครในพระคริสต์ มีคนเดียวฝั่งนี้ เกือบจะเข้าใจแล้ว คุณหมายความว่ายังไงตัวตนในพระคริสต์ พระคริสต์รับเอาความบาปของเราไปและมอบความชอบธรรมให้กับเรา นั่นเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดเท่าที่เราจะคิดได้ เราถูกชำระให้ชอบธรรมกับพระเจ้า แม้แต่ในระหว่างที่เรากำลังเติบโตขึ้น แล้วพยายาม เปลี่ยนตัวเองใหม่ พระองค์ก็ยังมองว่าเราชอบธรรมในพระองค์ นั่นเป็น สิ่งที่สมองของเรายากที่จะทำความเข้าใจ รู้ไหมจากที่ฉันเคยถูกพ่อล่วงละเมิดทางเพศตอนเป็นเด็ก ฉันรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ และฉัน มีปัญหาใหญ่มากเรื่องความรู้สึกผิดเพราะ ฉันจะรู้สึกเสมอว่าฉันคงทำอะไรผิดสักอย่างแน่ๆไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ทำแบบนี้กับฉัน แล้วฉันใช้เวลานานหลายปีปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่าอยู่กับถ้อยคำของพระเจ้า ใคร่ครวญเรื่องความชอบธรรมนานกว่าฉันจะเข้าใจจริงๆที่ฉันบอกว่าเข้าใจฉันหมายถึงจากตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้ หรือสำหรับฉันที่จะเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักฉันอย่างไม่มีเงื่อนไขพระองค์ทรงรักฉันมากเท่ากันกับตอนที่ฉันยังไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่ฉันเคยเป็น คุณรู้ไหมว่า พระเจ้าไม่มีทางรักคุณได้มากกว่าที่ทรงรักคุณอยู่ในตอนนี้แล้ว ไม่ว่าคุณจะ ทำตัวดีมากขึ้นแค่ไหนพระองค์ก็จะไม่ได้รักคุณมากขึ้นเพราะว่าคุณทำตัวดีขึ้นพระองค์รักคุณเพราะพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพื่อคุณ อาเมนไหม เราอาจจะฟังดูแล้ว มันฟังดูดีนะ แต่การที่จะเชื่อตามนั้นจริงๆ คุณจำเป็นต้องได้ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกใคร่ครวญอยู่เรื่อยๆคิดถึงแต่เรื่องนั้น เพราะอย่างนี้พระคัมภีร์ถึงบอกไว้ในหลายตอนในนั้นว่าให้เราใคร่ครวญพระวจนะ ซึ่งหมายถึงทบทวนซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีกในใจจนคุณ คิดแต่เรื่องนั้น อาจารย์เปาโลบอกว่าเพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจไม่มีประสบการณ์และทักษะในเรื่องความชอบธรรม การถูกชำระให้ชอบธรรมกับพระเจ้าเป็นคำสอนหลักในพระคัมภีร์ และมันเป็นความจริงสำหรับทุกคน ถ้าคุณบังเกิดใหม่แล้วคุณต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดอย่างนั้นตอนนี้คุณก็เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าพระองค์ทรงมองว่าคุณเป็นคนชอบธรรมสำหรับพระองค์ เห็นไหมว่าเมื่อเราไปถึงจุดที่เราเชื่อตามนั้นจริงๆ เราจะมีความสุขมากแค่ไหน ว้าว เพราะเห็นไหมว่าใครก็ตามที่เอาจริงเอาจังในความสัมพันธ์กับพระเจ้าคุณก็จะไม่อยากทำบาปคุณจะไม่ตั้งใจทำเรื่องที่เป็นความบาป แต่คุณอาจจะยังทำบาปอยู่บ้าง แต่ทันทีที่เรารู้ตัวเราจะสารภาพ ซึ่งพระเยซูได้ไถ่ความบาปนั้นแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องขอให้พระองค์ยกโทษให้คุณอีก พระองค์ได้ไถ่บาปให้เรียบร้อยแล้วที่คุณต้องทำก็คือรับการให้อภัยที่มีนั้นไว้ ที่มีไว้พร้อมแล้วสำหรับคุณ รับเอาพระเมตตาของพระเจ้า ที่มีพร้อมแล้วคุณต้องรับเอาไว้ รับเอาความรักของพระเจ้าคุณจะซื้อหามันไม่ได้พระเจ้าไม่ได้มีไว้ขายคุณซื้อความรักของพระเจ้าไม่ได้คุณซื้อพระเมตตาของพระเจ้าไม่ได้คุณซื้อการให้อภัยจากพระองค์ไม่ได้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือมีท่าทีที่ถ่อมใจ รู้ว่าคุณไม่สมควรจะได้รับแต่รับไว้ด้วยความเชื่อ อาเมนไหม นี่เป็นสิ่งที่ชาวโลกต้องการพวกเขาไม่ได้อยากได้ยามากกว่านี้ พวกเขาไม่ได้อยากได้ ตัวตนอื่น พวกเขาจำเป็นต้องรู้ว่าตัวเองเป็นใครในพระคริสต์ พวกเขาจำเป็นต้องได้รู้ว่าพวกเขาเป็นที่รัก